ช้ำกับลูกหนี้ซวยกับแชร์ แย่กับเพื่อนบ้าน Podcast ที่จะชวนทุกคนมาหูผึ่ง เพราะเรื่องกฎหมายไม่รู้ไม่ได้ ปกติเราจะรู้กันว่ามีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทคดี ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคดีแพ่ง เพราะเกี่ยวเนื่องกับทรัพย์สิน แต่สำหรับคดีอาญามีการไกล่เกลี่ยหรือไม่ เราไปค้นหาความจริงกันครับ สำหรับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทคดีอาญาจะแบ่งออกเป็น2กรณีนะครับ คือการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในชั้นการสอบสวน และการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในชั้นศาลครับ พระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทปี 2562 โดยที่ปัจจุบันนั้นข้อพิพาททางแพ่งและทางอาญาเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก เห็นควรให้นำกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่ง ซึ่งมีทุนทรัพย์ไม่มากนัก และข้อพิพาททางอาญาบางประเภท มากำหนดเป็นกฎหมายกลางครับ เพื่อให้หน่วยงานของรัฐ พนักงานสอบสวน หรือศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ใช้ในการยุติหรือระงับข้อพิพาทดังกล่าว โดยคำนึงถึงความยินยอมของคู่กรณีเป็นสำคัญ ทำให้ปริมาณคดีขึ้นสู่ศาลนั้นลดน้อยลง ลดปัญหาความขัดแย้ง เกิดความสมานฉันท์ขึ้นในสังคม ลดงบประมาณแผ่นดินด้วย และก็เสริมสร้างสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข โดยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก็เป็นการดำเนินการเพื่อให้คู่กรณีมีโอกาสได้เจรจาตกลงกัน ระงับข้อพิพาททั้งทางแพ่งและก็ทางอาญา โดยสันติวิธีและปราศจากการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทนะครับ เรามาดูว่าหน่วยงานไหนจะเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของการไกล่เกลี่ยสำหรับหน่วยงานดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนั้นตามกฎหมายก็คือราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค สำนักงานศาลยุติธรรม สำนักงานอัยการสูงสุด หรือหน่วยงานอื่นที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้นกำหนดครับ สำหรับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญานั้นหมายความว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญาในชั้นการสอบสวนนะครับ โดยพนักงานสอบสวนจัดให้คู่กรณีในคดีอาญามีโอกาสเจรจาตกลง หรือว่าเยียวยาความเสียหาย เพื่อจะได้ระงับคดีอาญากันไปครับ เรามาดูขั้นตอนกันนะครับ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญาในชั้นการสอบสวนเป็นอย่างไร คดีอาญาดังต่อไปนี้ครับที่สามารถไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในชั้นการสอบสวน ก็คือ 1. คดีความผิดอันยอมความได้ 2. คดีความผิดลหุโทษ คือคดีเล็กๆน้อยๆนะครับ ฐานทำร้ายผู้อื่นโดยประมาทตามกฎหมายอาญามาตรา 390 ทำลายผู้อื่นไม่ถึงกับอันตรายแก่กายจิตใจตามมาตรา 391 ทำให้กลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็นตามมาตรา 392 ดูหมิ่นซึ่งหน้ามาตรา 393 ต้อนสัตว์เข้าไปในสวนผู้อื่น มาตรา 394 ปล่อยสัตว์เข้าไปในสวน มาตรา 395 ทำให้อับอายในที่สาธารณะต่อหน้าธารกำนัลมาตรา 397 และความผิดลหุโทษที่ไม่กระทบต่อส่วนรวมตามที่กำหนดนะครับ กลุ่มที่ 3 เป็นความผิดที่มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน 3 ปี ตามบัญชีท้ายกฎหมาย ซึ่งก็กำหนดเอาไว้ประกอบไปด้วย 1. ความผิดฐานเข้าร่วมในการชุลมุนต่อสู้ และมีผู้ถึงแก่ความตายจากการชุลมุนต่อสู้ ตามมาตรา 294 วรรค 1 2. ความผิดฐานทำร้ายร่างกาย ตามมาตรา 295 3. ความผิดฐานทำร้ายร่างกาย โดยมีเหตุฉกรรจ์ตามมาตรา 296 4. ความผิดฐานเข้าร่วมในการชุลมุนต่อสู้ และมีผู้ได้รับอันตรายสาหัส จากการชุลมุนต่อสู้นั้น ตามมาตรา 299 วรรค 1 5. ความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสตามมาตรา 300 และก็ 6 ความผิดฐานลักทรัพย์ตามมาตรา 334 ครับ สำหรับขั้นตอนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญา มีดังต่อไปนี้ครับ คดีที่อาจไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญาได้ ก็ให้พนักงานสอบสวน แจ้งให้คู่กรณีทราบในโอกาสแรก ว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญา คู่กรณีทั้งสองฝ่ายก็ต้องสมัครใจ และประสงค์จะเข้าร่วมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญาด้วยนะครับ และคดีนั้นไม่ได้อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลก็ให้คู่กรณียื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญาต่อพนักงานสอบสวนเลยครับ ให้พนักงานสอบสวนมีความเห็นเสนอ หากพนักงานสอบสวนผู้มีอำนาจออกคำสั่งเห็นว่าพฤติการของการกระทำความผิดไม่ร้ายแรง และก็ไม่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อสังคมโดยรวม ก็ให้พิจารณาแล้วมีคำสั่งให้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญานะครับ สำหรับผลของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญา เมื่อคู่กรณีทำข้อตกลงระงับข้อพิพาททางอาญากันแล้ว ก็ให้ถือว่าสิทธินำคดีอาญามาฟ้องระงับ เฉพาะคู่กรณีซึ่งทำข้อตกลงเท่านั้นครับ สำหรับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีอาญาในชั้นศาลมีการไกล่เกลี่ยอย่างไร เรามาติดตามนะครับ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทคดีอาญาในชั้นศาลถือเป็นกระบวนการระงับข้อพิพาททางเลือกที่ศาลยุติธรรมนำมาใช้ในการระงับข้อพิพาทครับ เพื่อนำไปใช้กับคดีอาญาบางประเภทเท่านั้น ก็เป็นการอำนวยความยุติธรรมโดยผู้เสียหายมีส่วนร่วม เป็นผลดีต่อคู่กรณีทั้งสองฝ่าย เพราะมีความสะดวก รวดเร็ว มีความยืดหยุ่น และก็สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างคู่ความมากกว่าการพิจารณาคดีในศาลตามปกติครับ การไกล่เกลี่ยใช้เวลาในการดำเนินการไม่นาน ก็สามารถที่จะทราบได้ว่าคู่กรณีตกลงกันได้หรือไม่ หากตกลงกันได้ก็จะทำให้คดีเสร็จสิ้นไปโดยเร็ว แต่หากไม่สามารถตกลงกันได้ศาลก็จะดำเนินการพิจารณาพิพากษาคดีต่อไป ซึ่งคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมออกระเบียบว่าด้วยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีอาญาเมื่อปี 2560 มีดังต่อไปนี้ครับ คดีอาญาที่อาจไกล่เกลี่ยได้ตามระเบียบของคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม มีดังต่อไปนี้นะครับ 1. คดีความผิดอันยอมความได้ และ 2. คดีความผิดที่ราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องกันเอง สำหรับข้อดีของการไกล่เกลี่ยก็คือทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีครับ เช่น ค่าธรรมเนียมศาล ค่าป่วยการทนายความ ที่ปรึกษากฎหมาย ตลอดจนค่าดำเนินการในชั้นอุทธรณ์และฎีกาด้วยนะครับ ตลอดจนรักษาสัมพันธภาพอันดีระหว่างคู่กรณี สามารถอยู่ร่วมกันในชุมชนได้ตามปกติ เป็นผลดีกับทุกฝ่ายนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเรื่องของการไกล่เกลี่ยในคดีอาญาด้วยนะครับ หากมีเหตุเกิดขึ้นก็นึกถึงเรื่องของการไกล่เกลี่ยเอาไว้เป็นอันดับแรกก่อนนะครับ ช้ำกับลูกหนี้ ซวยกับแชร์ แย่กับเพื่อนบ้าน Podcast ที่จะชวนทุกคนมาหูผึ่ง เพราะเรื่องกฎหมายไม่รู้ไม่ได้